กูต้องมาช้อปปิ้งเองใช่ไหมเนี่ย ไม่มีใครมาช่วยฉันอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย เมนูอาหารที่สั่งมากมายก่ายกอง แล้วก็แต่ละอันก็ยากเหลือเกิน Oh my god โอเคเอานะครับ สวัสดีครับผมกาวโฟผม newzkung กับเกม Octodad Dadliest Catch ใน part ที่ 3 นะครับ ก็คิดว่าจะพยายาม ก็คือ part นี้ให้จบก็คือจะซื้อของให้ครบนะ แล้วก็เคลียร์ในส่วนของซูเปอร์มาร์เก็ตเลยแล้วกันนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเกมนี้ผมมีปัญหา ไม่เข้าใจว่าทำไมเวลาอัดแล้วเสียงมันหายไปเลยอ่ะ คือภาพมันจะยืดยาวออกไปแล้วเสียงมันจะถูกตัดหายไป ผมตัดต่อลำบากมากในเกมเนี้ย <laughs> กูจะบ้าตายอ่ะ แต่ก็เอาเถอะ เอานายคุณนะเนี่ย นายใช่คนเดียวกับที่ มันเรียกเอาในงานแต่งงานมาเนี่ยใช่ไหมอ่ะผลักกล่องไปเลย นายไม่ยอมช่วยฉันเลย โอ้ยเละหมดแล้ว แล้วมันก็มองฉันเองขำขำ ขำไม่เป็นฉันไม่รู้หรอกนะจ๊ะ อะไรเนี่ย มีเครื่องอะไรด้วยตรงนี้ What is this? What the มีใครโห มีใครทำอะไรตรงนี้ มีเมียนมาเต็มพื้นเลยอ่ะ ดูท่าเรา ท่าเราสปริงไรเรา ดูท่าเรา เห็นเมนแล้วก็รู้สึกลื่นไหลอ่ะ รู้สึกยังไงไม่รู้ โอ้ช่างเถอะ มีการ say hi ที่หน้าต่างด้วยนะหวัดดี มองใครอยู่อะจ๊ะเอาหัวแตะนะครับ แล้วก็เอามือจับ แล้วก็ไป ไปไงวะ อย่าไป โอเค แล้วก็ค่อยถลายไป สุดท้ายแล้วก็ต้อง เดินเองใช่ไหมเนี่ย
Gervasons has revolutionized the modern shopping experience.
เกอร์วสันเป็นช้อปปิ้งที่สุดยอดไปเลยอ่ะ
Everything here is automated and handled remotely.
มันทุกอย่างที่นี่จะควบคุมเองได้ด้วยรีโมทนะจ๊ะ คือ automatic อ่ะ แต่กูต้องไปเอาเอง <laughs> ด้วยรถเข็นที่มัน auto มากๆเลย กูเดินเองเร็วกว่านั้นเนี่ย ติดรถเข็นเองให้ตายเถอะ Oh my god ดูท่าแล้ว แล้วใครมองฉันอยู่เนี่ย มองมา มองมา ใครวะ นี่เป็นใคร มองฉันทำไม
Do you work here?
เปล่าไม่ทำงานที่นิดหน่อย
Sorry. Does anyone work here?
ไม่รู้สินะ มีมาถามเราว่าทำงานที่นี่หรือเปล่าด้วย เห็นกูเป็นพนักงานยังไง เป็นปลาหมึกนะจ๊ะ ให้ตาเถอะให้ตาเถอะนี่อะไรเนี่ย มีแว่นด้วยเหรอ อะ ทำไมมันมาใส่เราเองอะยังไม่ได้หยิบเลยอะ อาจจะเดี๋ยวนะเราใส่แว่น สีขาวใช่ไหม หยิบอีกอันนึงแล้ว ใส่นี้ได้ไหมอยากใส่นี้มากกว่าอึ๊บอึ๊บอึ๊บ มองอีกมองอีกแล้วมาชนทำไมเนี่ย กูจะใส่แว่น กูจะใส่แว่นไหนมันลำบากแค่ไหนรู้ป่ะเนี่ย โอ้ เอาไปเถอะอ่ะ เราให้นายก็ได้นะ เราให้นายอ่ะ เอาไปเลยอ่ะ โอเคนะ ให้นายนะจ๊ะ ฟรีๆนะจ๊ะ คิดอันนี้เคาน์เตอร์นะจ๊ะ เราไม่เกี่ยวนะ อาจจะอ่ะโอเคไปต่อ
The last Sports Johnson cereal.
ว้าว
I hope nobody steals it while I look over here.
นี่คือตอนซีเรี ยล ไทยของฉันนะจ๊ะเนี่ย บอกว่าจะไม่มีใครมาขโมยนะ อะไร เปล่านะเขาไม่ได้ขโมยนะจ๊ะมองทำไมก็แค่ปลาหมึกใส่แว่นที่ผ่านทางมาเท่านั้นเองอ่ะ อะไรมองทำไมจ๊ะ ใครยื่นมือแอบอาจจะมันเห็น ปลา แค่ขโมยอันนี้ไม่มีอันนี้มีเยอะใช่ไหมล่ะ <laughs> อาจจะ อะไรอ่ะทำไมเขาไม่ขโมยสักหน่อยเขาแค่เนียนๆไปหยิบกล่องของเธอสีเขียวๆอ่ะเราคืนให้ก็ได้อ่ะคืน อ่ะคืนให้แล้วนะจ๊ะโอเคปะโอเคนะอย่ามองงั้นสิ เขาเปล่านะเขาไม่ทำอะไรสักหน่อยอ่ะจ๊ะ มองไหมเราแค่มาซื้อของอย่างอื่นเช่นทิชชู่ทิชชู่ทิชชู่จ๋าทิชชู่นะครับทิชชู่ไม่มีอะไรเขาไม่มีอะไร ไม่มีอะไรทำไมก็แค่ปลาหมึกที่ผ่านทางมันเอง โอเคได้เวลาแล้ว อาจจะยังมอง เปล่าไม่มีอะไรซะหน่อย เปล่า เปล่า เปล่าไม่มีอะไรแค่เดินผ่านมาดูของเฉยดูอะไร มีเฟนสักอย่างหนึ่งอาจารย์ อะไรก็ไม่รู้ยังมองอีกเดินยากไม่เข้าใจว่าฉันเดินยากขนาดไหน เดินยากแต่ไม่มีอะไรโอเค เอื้อมมือเข้าไปกับจะ
What are you doing?
เปล่า เปล่าซะหน่อยโอ้ยยังจะมองอีก มองทำไมก็แค่หาของเฉยเราหาของอยู่นะจ๊ะ หาแป้งนะฮะแป้ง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  เอาแป้งไป ไม่มีอะไรจ้าไม่มีอะไร ไม่มีอะไรจริงๆนะ จริงๆจริงๆเราไม่จะมาขโมยของเธอหรอกนะ อย่ามองงั้นสิ โอเคเราจะหาวิธีหลบหลังเธอนะ อย่ามอง <laughs> มองอยู่ได้ มองอยู่ไหนคนมองฉันอะ
Our freezer section is all frozen up. We're working on getting it fixed, but we're sure at least one freezer door is working.
ประตูของ ไอ ช่องแช่แข็ง
Why are all these freezers frozen?
เสียหมดเลย แต่มีช่องหนึ่งที่ใช้ได้คือช่องนั้น อาจจะโอเคเราจะเข้าโหมด stealth นะครับ stealth แอบเข้าไปช้าๆใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นนะใจเย็นค่อยๆเข้าไป <laughs> ค่อยๆหลบตัวเธอนะอ่ะยังมองอีกยังจะมองอะไร อะไรอ่ะแค่หยิบไอ้นี่ไอ้นั่นเองอ่ะไอ้อะไรวะเนี่ยนี่คืออะไรเนี่ย มันคืออะไรอ่ะ Total Biscuit Extra Drive แห้งพิเศษเลยนะเนี่ย ดูไปมันแห้งมากเลยอ่ะ เราหาของอยู่นะจ๊ะ มีหล่นเต็มไปหมดเลยเราไม่สนใจดูพังหมดแล้วไม่สนใจเราจะมาโดของเธอนะก็เห็นอยู่
What are you doing? What are you doing? Give that back, thief!
มันยากอะเข้าใจปะกูจะตายเลย
Give that back, thief!
ตายเลย จบเลย โอ้ยมันยากเนี่ย โอเคเอาใหม่นะครับเราจะเปลี่ยนแว่นนะครับเพราะแว่นรู้สึกแว่นขาวจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะมันหลบ มันพังตาเราไม่ได้มันใช้แว่นดำแทนนะจ๊ะแว่นดำแทนนะโอเคสวมแว่นก่อนนะเข้าไปในตาของเราสิจ๊ะเข้า
Our freezer section is all frozen up.
ไปในตาดิ <laughs> รู้สึกใส่ แว่นมันยากเนี่ย
We're working on getting it fixed, but we're sure at least one freezer door is working.
เลยชินนะ โอ๊ยไม่ใช่ หัวจ้ะ แว่นใส่หัวสิจ๊ะใส่หัว ใส่ที่หัวไม่ใช่ ก้น
Why are all these freezers frozen?
เอ อ อีกนิดเดียว ต้องอย่างงั้นมองมองมองยังจะมองใครมองวะเนี่ยเห็นฉันเอาเท้าวางบนช่องนี้ไม่ผิดหรือไง ฉันก็แค่พักเหนื่อยเองอาจารย์ โอเคเต็มตัวทำภารกิจนะครับใส่แว่นดำแล้วรู้สึกจะเนียนขึ้น100 เท่าครับ คราวแล้วไม่เนียนเลยอ่ะคราวแล้วมันกากมากเลยอ่ะ โอเคเอาใหม่ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเราเปลี่ยนแผนใหม่นะครับเราจะค่อยๆ stealth โดยการหันหลังเดินนะครับ โหดปะล่ะไม่มีใครทำงี้หรอกนะ จ๊ะ
Sports Johnson cereal. I hope nobody steals it.
ไม่มีใครขโมยหรอกนะจ๊ะฉันก็แค่ปลาหมึกที่ผ่านทางมาโดยใช้แว่นดำนะจ๊ะ เดินหันหลังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไม่มีอะไรพิเศษนะจ๊ะเนอะเนอะไม่มีอะไรนะ เนอะไม่มีอะไร
What are you doing?
กูจะเอานี่ไงจ๊ะมองอีกยังมองอีก อาจจะอย่าลนสิอย่าลน ขามอีกยังขามอีก เปล่าไม่มีอะไรไม่มีอะไรอยู่นิ่งๆนิ่งๆนิ่งๆเดี๋ยวจะมองอีกบังเนี่ยพระเอกไม่เห็นหน้าเลย ทำไมต้องบังหน้าเราด้วยอ่ะ ก็จะเอาอ่ะ <laughs> เข้าใจลมป่าว่ากูจะเอาอ่ะภารกิจของฉันคือต้องเอาไอ้ซีเรียลบ้าเนี่ยซึ่งมันมีที่บ้านเป็นร้อย อันแล้วแต่มันไม่ได้ มึงก็อย่าหันหน้ามาสิวะ หันหน้ากูจังเลยอ่ะ โอ้ my god ทำไงให้มันไม่หันหน้าวะ ทำไงมันไม่หันหน้าวะ เปล่าเปล่า ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรไม่มีอะไรจริงๆนะจริงๆนะจริงนะเชื่อฉันดิ เชื่อฉันอย่าลองไปเชื่อใครรถเข็นมาดีกว่าต้องเอารถเข็นมาจะได้เนียนๆนะครับเนียนๆเนียนๆเข้าไว้ในรถเข็นมันมีเวลาแค่นิดเดียวผมจะไป ใช้เวลาช่วงนั้นทำยังไงอ่ะโอเครถเข็นมารถเข็นมาใส่ไว้ในรถเข็นรถเข็นน่ะรถเข็นเสร็จแล้วก็จับรถเข็นมา โอเคเอาใหม่ไหมจับแปะ ที่ถูกต้องโอเคนั่นแหละ จะ เนียนมากโคตรเนียนเลยจ้ะ โคตรเนียนเลย <laughs> โคตรเนียนเลยอะ สภาพรถเข็นของเรา โคตรจะโคตรเนียนเลย มันจะมองอย่างนี้นะ กูจะหยิบยังไงดีเนี่ยไม่ให้มันรู้อ่ะไม่คนอื่นก็ทำกันง่ายๆกันคนเราทำยากกันคนเดียวเนี่ยโอ้ยลื่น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  ขาติดรถเข็นแล้วเนี่ยขาติดรถเข็นแล้ว my god my god
Ow!
เมื่อไหร่มันจะไปทีกูรำคาญ
What are you doing?
แค่กำลังวิเคราะห์อยู่ว่าจะขโมยดีหรือไม่ ขโมยดีหรือไม่
What are you doing?
ก็กูจะขโมยโว้ย ก็จะได้ ไม่ใส่ใจแต่กูจะตายแล้ว สายล่างกูจะหมดแล้ว
No! I need my My kids need their sugary cereal fix!
กูต้องการกูใช้เวลานานมากอย่าสนใจกูเลยแถบข้างล่างกูจะหมดแล้วเนี่ยกูจะตายแล้วเนี่ย <laughs> ชีวิตกูจะหาไม่แล้วขอเถอะนะให้โปรดเถอะ เราไม่มีอะไรที่ทำไม่ดีต่อกันแต่เราต้องการจริงๆ สังเกตได้ข้างล่างผมไม่มีอะไรเหลือแล้ว โอเคเราจะเข้าช่อง นี้ไปเอาพิซซ่านะครับจะเราจะค่อยๆคืบคลานเข้าไปในตู้หันหรือหันนี้ เราจะไปต่อนะจะซึ่งไปยังไงวะปีนขึ้นไปโอ้โหต้องปีนเลยเหรอเนี่ยโหโหดร้ายโหดร้ายโหดร้ายเหลือเกิน ช่วยด้วยปลาหมึกติดอยู่ในช่องน้ำแข็ง ไปไหนต่อไม่ได้ช่วยด้วยวันนี้เรามีปลาหมึกแช่เย็นนะจ๊ะเป็นมื้ออาหารพิเศษมากเลย จะไปต่อไงเนี่ยไปต่อดีวะไปต่อดีวะ ค่อยๆปีนในมุมกล้องกูแปลกๆเนี่ย What the รู้สึกผมเล่นยากคนเดียวนะ <laughs> รู้สึกจริงๆนะ My God โอเคค่อยๆไปค่อยๆกลับไป เข้าห้องไหนได้วะมันแปลกๆอ่ะ มันรู้ไม่ออกว่าเข้าห้องไหนได้อ่ะ ใจเย็นขอ เถอะ
Do you work here?
เปล่า
Oh, I'm sorry.
ให้ตายเถอะ
Does anyone?
ข้างบนอ่ะไปข้างบนอ่ะ ไม่ปีนไม่ได้เหรอ ปีนใหม่ดิเอาใหม่ใจเย็นนะใจเย็นเข้าไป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  ขึ้นไปขึ้นไปอ่ะขึ้นไปขึ้นไปอีกทีนึงอีกนิดนึง ขาขวาขาซ้ายอย่างนั้นแหละปีนเข้าไป เจ๋งเว้ยค่อยๆค่อยๆไต่ในรูสอดในรูเข้าไปเป็นปลาหมึก เสียบไม้ปลาหมึกทับเลย หมึกทับเข้าไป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 สิวะ มึงก็เข้าไปดิเข้าไปอ่ะเข้าไปอ่ะ เอาตัวเข้าไปเอาตัวเข้าแรกเลยมันมุมกล้องไม่มันเป็นแปลกๆอย่างเงี้ยผมมุมรู้สึกมันก็คุณลำบากเกินไปมุมกล้องไม่เหมือนปกติอ่ะเข้าไปอย่างนั้นแหละไป เห็นแต่แว่นตา กูจะบ้าตาย เห็นแต่แว่นตาครับโอเคทำพังทุกอย่างหมดแล้วโอเคอย่ามองฉันเลยอย่ามองนะอย่ามองคงเป็นแค่ปะพ่อปลาหมึกที่มาโดพิซซ่า อยู่ในคณะละครที่แม่งโคตรเหนื่อยเหลือเกินอันนี้อะไรเนี่ย What the Commander White Rental อะไรวะ มีหนังด้วยเหรอเนี่ยกดได้ไหมกดเล่นได้ไหม เอาอะไรดี S Party Parker สักอย่าง <laughs> คืออะไร ต้องกดหยุดปะเนี่ยหยุดเหรอ มีบิลลี่ What is Billy เพื่อนเราวะเนี่ยบิลลี่ What the กด What the brain sucker for น้ำจูนเหมือนเน่าเลยอ่ะนี่เหมือนนี่ใช่เราปะเนี่ย What the ช่างมันเถอะ มีเหมือนหนังนะครับช่างมันเราไม่สนใจเดี๋ยวเราจะตายก่อน เพราะเราเหลือเลือดแค่นิดเดียว <laughs> ม่วงเต็มหลอดแล้วเนี่ยแล้วเราต้องปีนขึ้นไปข้างบนใช่ไหม ฉันจำได้ฉันจำมันได้ซึ่ง
Destroy! Destroy!
ทำลาย
Hear that? Abazor action figures are back in stock by popular demand.
จัดไป เดี๋ยวทำลายให้ดู จ้ะ ซึ่ง กูคงจะทำลายจน game over แน่ๆเลยส่ง
I would get the new Abazor for my son, but I hear they promote robot violence.
สังหรณ์ใจอยู่ อย่านะอย่า game over นะ เล่นใหม่ไม่ไหวนะขโมยไอ้ ซีเรียลใหม่แม่งโคตรยากเลย โอ้ my god อันนี้มีสั่งอะไรได้ไหมเนี่ย
Busy! Come back later!
ยุ่งอยู่เว้ยกลับมาทีหลังแล้วกันนะฉันทำซูชิปลาหมึกอยู่ มาช่วยกูก่อนกูขี้เกียจ เดินไปอีกแล้วอีกต่อไปแล้วไม่เอา โอเคเราจะ
That means it's safe for me to talk about how we get our meat from.
ไปเอา น้ำมะม่วงโซดานะครับซึ่งแม่งอยู่ข้างบนใช่ไหมกูจำได้ซึ่งมันมี
Oh, Jesus!
ขวดเต็มเลยแล้ว
What I was saying was it's safe to talk about how we get our meat from
เลือด กูจะหมดแล้วเนี่ยม่วงจะเต็มแล้ว
nowhere. Gervason's.
โอเคนั่นไงโซดาบ้าน
Picking up sodas for the big game,
ใครเอาไว้ข้างบนเนี่ยมีขวดเดียว
maybe for a big party?
ทุกทีเลย ทุกอย่างที่ฉันจะเอามี
Only Gervason's has the soda city big enough to handle all your biggest events.
อันเดียวหมดเลยอ่ะ สุดยอดไปเลยอ่ะ เอ้ ยค่อยๆปีนขึ้นไปปีนขึ้นไปอย่างช้าๆใจเย็นใจเย็นนะอย่าทำมันหล่นสักอย่างหนึ่งนะอย่านะเรา ทำไมเราต้องหันหลังปีนได้วะ <laughs> My God หันหน้าปีนหันหน้าหันหน้าโอเคหันหน้านะหันหน้านะยกขาขึ้นมาแล้วก็ซ้ายขวาขึ้นลง ขึ้นไปดิวะอย่าตกลงมาอย่าตกลงมา โอเคใจเย็นไม่มีใครเห็นเราทำอะไรแปลกๆพี่เล่นใช่ไหมโอเค ขึ้นไปนิด นึง
Our deli offers a variety of creatures that can be fried, barbecued, roasted, and toasted.
ขึ้นไปนิดนึง ขึ้นไปนิดนึงใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว ถึงบอกวะ เอามือขึ้นไปยกเอื้อมสุดมือแล้วก็รอให้มันมา
Stop on by.
คอปเตอร์มะม่วงจ๋าเรากำลังชูมือขึ้นแล้วหมุนหมุนรอเธออยู่นะจ๊ะชูมือขึ้นแล้วหมุนเย้ได้แล้ว mango โรเจล ซึ่งใครไว้ข้างบนวะเนี่ย โอเคลงมาลงมาต่อไปก็เป็น Apple Perfect นะครับโอเคไอ้หลอดข้างล่างเราลดลงมาแล้วเยี่ยมมากเยี่ยมมากเยี่ยมมาก ถ้าเกิดเกือบเต็มนี่สวยเนี่ยมันใกล้ตายแล้ว นะโอเคเราไปต่อนะครับยังมีขวดวางล่อให้เราทำหล่นอยู่ทุกที่ทุกทาง ไม่เห็นใจกันบ้างเลยว่าฉันเป็นปลาหมึกนะจ๊ะฉันเดินยากเหลือเกินอ่ะหล่นไปขวดหนึ่งแล้ว เป็นไรเราจะไม่สนใจเราจะไปเอาแอปเปิลนะครับซึ่งตรงนี้มันมีกล้วยอยู่เต็มเลย My God มีคนมองฉันด้วยอย่าลื่นนะอย่าลื่น
We here at Gervason's promote family values by offering great values for great families.
อย่าลื่นนะอย่าลื่นนะ เพราะผมมันเป็นแค่พ่อปลาหมึก อาจจะลื่นเนี่ยโอ้โห2 step นะครับโอ้ย3 step นะครับอ้าว อันนี้ไม่เกี่ยวนะนี่ผมไม่ได้ทำนะเห็นอยู่ว่าใครทำโอเคปะแปะเยี่ยมแอปเปิลทองคำนะครับเน่าแล้ว โอเคเหลืออันเดียวเท่านั้นใช่ไหมเหลือภารกิจเดียว นมช็อกโกแลตนะครับอยู่ไหนวะ นมช็อกโกแลตเหรอ ไอ้นมที่ได้ข่าวเทยากชิบหายไว้วอดเนี่ยนะ <laughs> ยังจะอ้างเหรอ เอาไปทำอะไรอ่ะเอาไว้ลื่น ลื่นเหลือเกินอ่ะ เอา นมบ้านนั้นไปด้วยเหรอจริงอ่ะ โคตรเกลียดนมนี่เลยอ่ะ part ที่แล้วเครียดแค้นไม่หายเลยกับการเทนมที่โหดร้ายทารุณที่สุดในปัตตภีนี้ Oh my god what the Minecraft เหรอ What อะไรอ่ะ What is this? Minecraft build a world ตัวอักษรมันบังอะ favor ปะ of favor Minecraft สร้างโลกที่คุณต้องการด้วยตัวเอง โอเค มีกล่องช็อกโกแลต Minecraft อร่อยอร่อยกินแป๊บหนึ่งโอเค แล้วก็มีมันจะมี creeper นะ มี creeper ด้วย What is that? What the fuck is that? เอา creeper ได้ไหม <laughs> มองไม่มอง What the ระเบิดแล้วจ้ะอาจจะ อ้าว creeper <laughs> อาจจะเกิดอะไรขึ้นนะโอเค นมช็อกโกแลตนะครับ อยู่ไหนวะ นั่นไงเจอแล้วข้างหลัง เนียนเชียเนียนเชีย เธอชอบ creeper ไหมอ่ะ เอากลับบ้านไหมจ้าเราให้นะจ๊ะ วิตามินซีสูงนะจ๊ะ creeper เนี่ย เอาไปเอา นึกว่าจะแม่น อย่าหลบทางไปสิ เดี๋ยวเรา creeper ให้ฟรีๆนะจ๊ะ แล้วก็คิดตังค์ที่ ขายพนักงานเองนะจ๊ะ โอเค มีควันพุ่งมาด้วย เจ๋งปะล่ะ เจ๋งเนาะ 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 มองไหมจ๊ะหรือเธออยากได้ โอเค อยากได้เหรอจ๊ะ โอเคได้นั้นเธอเอาไป เอาไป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 เอาไป เอาไปดิวะ เอาไปดิวะ อย่าเพิ่งไป อย่าเพิ่งไป สาวแว่นจ๋าที่เมื่อกี้ถามเราใช่ไหมว่าเราทำงานที่นี่หรือเปล่า ใช่เลย เรามาขาย creeper นะจ๊ะ ไปไหนล่ะอย่าหลบหนีฉันสิ อย่าหนีฉันดิ อย่าหนีฉันไปเลย ฉันจะเอา creeper มาให้เธอ เอา creeper มาไปเอา creeper มาก่อน ไม่ โอเค เราจะไปเอานม นมที่กูเกลียดที่สุดในโลกเลยครับ นมสีดำที่ข้างหลังนั้น โอเค ค่อยยกมือขึ้นมา แล้วก็ขวดไหนไม่เกี่ยวช่างมัน เราจะเอาขวดสีดำซึ่งจะกินทำไมวะเนี่ย นมไม่มีวิตามินอะไรเลยนมบ้าเนี่ย นมเปิดกล่องไม่ได้ นมเปิดไม่ได้ <coughs> โอเค ได้นมช็อกโกแลตแล้วครับ That Milk Company ชื่อบริษัทก็รู้แล้วว่ามันนมมันกากมากเลยอะ โอเค ต้องหาอีกซูชิ sample in bag
Free sushi samples in the
เฮ้ย ทดลองซูชิได้นะจ๊ะ มันอร่อยมากเลยอะ ทดลองเหรอ เยี่ยมเลยงั้นเราไปจัดการซูชิรสปลาหมึกนะครับ ที่มันสั่งอยู่ใช่ไหมที่มันบอกว่าจะทำใช่ไหม โอเค เราจะเอา creeper มาช่วยเรากันนะครับ เพราะข้างหลังมี something อยู่แน่ๆ ใช่ไหมล่ะ โอเค มาเรามี creeper อยู่ข้างกายเราไม่กลัวอะไรนะจ๊ะ creeper จะข้างหลังมี <laughs> นั่นเราเห็นเงาข้างหลังเป็นรูอะไรสักอย่างหนึ่งนะจ๊ะ ซึ่งตรงนี้นิวจะไม่ยุ่ง แต่นิวต้องหยิบไอซูชิบ้านี่ใช่ไหมล่ะ โอเค อ่าฮะ โอ้ย creeper ระเบิดมันเลย What the what the what the วิ่งวิ่งวิ่ง วิ่งวิ่งวิ่งไปต้องวิ่งไปเพราะปลาหมึก มีกล้วยด้วย ยังจะมีกล้วยอีก วิ่งวิ่งยังต้องมีโอ้กล้วยเยอะโคตรๆเลยให้ตายเถอะโอ้ยอย่าขวางทางฉัน ฉันก็ขอวิ่งต่อไปสู่ความมุ่งมั่นไกลโพ้น วิ่งไปนะวิ่งไปเพราะฉันเป็นแค่พ่อปลาหมึก ที่ทำเมนไหลตรงนี้แล้วก็ยังติดขาฉันอีก ไม่ติดขา มันติดขา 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 ไม่ ไม่ โดนจับเลย มันติดขา ติดขาติดหนวดอะ โหโหดร้ายอะ โหดร้ายใจร้ายเหลือเกิน เอาใหม่เอาใหม่ ทำไมเราต้องมาเอาซูชิรสปลาหมึกที่เรา รู้จักกำเราอยู่แล้วนี่นะทำไม เควิ่งต่อไปนะครับข้างหลัง มันทำกับดักเรานะเนี่ย ซึ่งเราก็โง่เข้าไปอีกรอบนึง <laughs> คืออะไรก็ไม่รู้ โอเคเราจะเข้าไปในตรงนี้นะครับไม่ให้เพื่อที่จะไม่โดนมันนะครับค่อยๆเกาะรางอาหารไปนะครับซึ่งกูติดอยู่ตรงต้นไอ้รถคันนี้อย่าพึ่งอย่าพึ่งโอเคไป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 ต้องห้ามไม่โดนเมนนะครับเมนมันเหนียวมากเลยเมนใครก็ไม่รู้เหนียวโคตรๆเลยอึบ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 โอ้อ้าวไม่พลาดอ่ะ ที่ว่าผ่านแล้วอ่ะ เอ้ยเอาใหม่ก็ได้ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น อุ้ยรอบที่สาม ในโลกของปลาหมึกมีคนกล่าวไว้ว่า รอบที่สามคือรอบที่แท้จริงนะครับ <laughs> ไม่เกี่ยวเลยโอกาสจะ ฉันจะเปลี่ยนเธอให้เป็นซูชิที่มีค่ามาก ไม่ฉันไม่อยากเป็นซูชิฉันเป็นปลาหมึกเหมือนเดิมรีบวิ่งไปเลยต้องวิ่งต้องวิ่งซึ่งมันวิ่งยากเหลือเกิน ใครคิดให้มันวิ่งเนี่ย อึบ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 โอเคโอ้ยลื่นอีกแล้วอึบอึบเข้าไปในช่องนั้นเข้าไปวิ่งวิ่งวิ่งดิวิ่ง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 รีบรีบเร็ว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 เอาซ้อมเนี่ย โอเคเจ๋งเวอร์เกือบโดนแล้วไม่ล่ะ อาจจะบ๊ายบาย รู้สึกลำบากกับการทำงี้มากมายกับกอง <laughs> พังอีก แล้วก็ลื่นอีกไหมเนี่ย
There you are. We were getting worried.
อยู่นี่เองเป็นห่วงแทบแย่เลยเนี่ย
You're always up to something odd.
เธอทำอย่างนี้ทำแปลกๆตลอดเลยนะเนี่ยไปทำอะไรข้างหลังมาเราจ้าเนี่ย
What were you doing back Well, an answer would be appreciated.
เอา ล่ะ คำตอบก็คงจะดีนะจ๊ะ เฮ้ยกูจะบ้าตลายกูปลาหมึกนะจ๊ะไม่เข้าใจกูได้ยังไงเนี่ย
Mulling over some nice succinct words?
บ่นแลจ้าตัวเธอเปล่าไม่บ่นอะไร
Maybe you're going to St. Mills
ไม่บ่นอะไรเลย
Else the government tried to fly terrorists from Neptune in this Russian world swallow.
แล้วดูคน อื่น เล่นกันมันเชียเล่นด้วยได้ปะ ป๊าป๊าอยากเล่นด้วยอ่ะจ่าเข้าใจลงป๊าป๊าไหมว่าป๊าป๊าอยากเด้งเด้งเด้งที่ป๊าป๊าเด้งป๊าป๊าโดน โอ้ยป๊าป๊าไข่ป๊าป๊าโดนปีกเครื่องบินเด้งใส่โอ้ยโอ้ยรู้สึกดีไงไม่รู้อ่ะ จีแล้วก็เอแล้วก็บีบี เด้ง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 ดูไข่ป๊าป๊าเด็กรู้สึกว่าบอบช้ำเหลือเกิน รู้สึกฟินนะบางทีอ่ะฟินมากเลยอ่ะ มันก็ไม่เลวเนี่ย ป๊าป๊าเล่นด้วยสิป๊าป๊าเล่นด้วยป๊าป๊าเล่นด้วยนะนะนะ เล่นด้วยดิเล่นด้วยโดนปีกทับแล้วป๊าป๊าโดนเครื่องบินทับแล้วนะ ปีนไปด้วยเล่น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 ด้วยอาจจะอ๋อ ฟินแป๊บ โอ้พอเถอะรู้สึกเราจะเสียเวลากับตรงนี้มากเกินไปแล้วไปเถอะไปเถอะไปเถอะติดเครื่องบินอีก โทษทีเซซี่จ๋าเราต้องทำการ check out แล้วนะจ๊ะไว้เล่นคราวหน้านะ เหนื่อยเหลือเกินกับเกมแบบนี้ โอเคมาที่จุด check out นะครับ ขึ้นหน้าไปขึ้นหน้าไปหันหน้าผิดทางแล้วจ้ะเอาเท้าเกี่ยวทำไมเนี่ยเกี่ยวลาทำไมจ๊ะ เกี่ยวลาหน้าเถอะ ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าหันหน้าให้ถูกต้องหันให้ถูกต้อง
Your
เออ
drink your milk,
ยังขวาขวา
drink your juice.
ร้องเพลงอีกจ้ะไม่ช่วยกูเลยไม่มีใครเคยช่วยกูเลยโอเคก่อนอื่นก็ต้องเป็นซีเรียลนะจ๊ะ ตึ๊ดโอเคเรียบร้อยไปแล้วต่อไปก็เป็นแอปเปิลแอปเปิลสดๆสีทองทองซึ่งมัน ตื้อได้ด้วยเหรอวะ ได้ด้วยโอเคช่างมันโอเคต่อไปเป็นน้ำผลไม้ น้ำส้มตราเครื่องบินห่อได้จ้ะโอเค ติดลงมาลงมาลงมาเออต่อไปเป็นนมช็อกโกแลตที่น่าโหดร้ายที่กูเกลียดมากเลย และอีกอย่างหนึ่งคืออะไรวะ อีกอย่างหนึ่งคืออันนี้ปะอยู่ อ๋อพิซซ่าโอเค โอเค อึ๊บติดหน้าเราโอเคเจ๋งเวอร์จบปะ เรียบร้อยแล้วกลับบ้าน กันนะ
All right, now that we've got our groceries, it's time to head to the aquarium.
เอาล่ะ ของ ฉันเรียบร้อยแล้วนะไปที่อควาเรียมดีกว่า ไม่อยากไป ไปทำไมไปก็โดนฆ่าดิเด้อ
Well, that makes two of us.
เอาล่ะ พวกเราสองคนต้องคุยกันนะ หรือเปล่า <laughs> แปลผิดแน่ๆเลย
To the car, kids.
ไปที่รถนะจ๊ะเด็กๆอยากจะเห็นปลาจังเลยอ่ะ
Yay! I want to see a snugglefish. Find something
อยากเห็นตัวที่ปีนได้ด้วย
Honey, it's really simple.
ที่รัก จ๋ามันง่ายมากเลยนะเนี่ย
You can come to the aquarium with your family,
คุณไปที่อค วาเรียมกับครอบครัวของพวกเราหรือแม่ก็เดินกลับบ้านคนเดียวอ่ะ
or you can walk home alone.
ทำไมต้องให้ฉันเลือก
Come on, Dad.
ฉันจะเดินได้ไงฉันใช้เวลาเดินคงเป็นชาติก็เลยถึงบ้านนะจ๊ะ
Four.
เข้าใจลงฉันเดินฉันเป็นปลาหมึกไม่เข้าใจกันเลย โอเคก็สำหรับ เปิดไมค์อยู่ใช่ไหม เปิดนี่มีเครื่องเนี่ย สำหรับป๊าป๊าปลาหมึก Octodad Dadliest Catch ใน part นี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะ เหนื่อยกับการเล่นแต่ละครั้งจริงๆเลย จะมีอีเวนต์หนึ่งที่เราทำไม่ได้ของแต่ละภารกิจใช่ไหมเนี่ย แล้วก็เทนมคราวนี้ก็มาขโมยซีเรียลอีก โอ้ my god นะรู้สึกกลัวไงไม่รู้อ่ะ
Ooh, take a look at that.
โอ้ดูนี่สิ เออน่า กลัว
Check out that gift shop.
ไปที่ gift shop ดีกว่านะ ปลาหัวค้อนใหญ่ที่สุดในโลกด้วยน่ากลัวโดนแดงไหมเนี่ย พวกเราชื่อชันมากเลยอ่ะจะรู้ว่าปลาเป็นยังไงเมื่อมองเห็นเท่านั้นเอง เสิร์ฟปลาหมึก my god จะแดกกูทำไมไม่
Honey, are you all right?
เอ้ยทำไมเด็กกล้องลอยได้
What has got you so sweet?
ตกใจอาจจะ
Okay, I'll just have to add that to the list of questions.
เงือบ แป๊บ เงือบแป๊บเมื่อกี้กล้องลอยได้
Don't worry.
ไม่ต้องห่วง นะ
Now, let's get some tickets.
ฉันไม่ได้ผีซะหน่อย ไปซื้อตั๋วดีกว่านะ คราวหน้าเถอะครับเฮ้ยกลับบ้านเถอะนะ กลับบ้าน
Here I
หันกลับบ้านเราส่งเรียบร้อยแล้วเราขอกลับบ้านแค่นี้ราตรีสวัสดิ์
Maybe the fish eat it.
โอเคก็สำหรับ Octodad Dadliest Catch ใน part นี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับ
That might as well be true.
ไว้ต่อคราวหน้านะครับ จะพยายามให้จบแต่ละส่วนให้เป็น part ๆไปนะ จะได้จบเร็วๆโอเค
They think the largest
see you next time ไปแล้วบ๊ายบาย
shark in the world.
บ๊ายบาย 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 บ๊ายบาย